Action
สวัสดีครับ ผม ชื่ออะไรผมชื่ออะไร
ชื่อฟุก
ชื่อ <laughs> ฟลุ๊คมือปีศาจ <laughs> ไม่ได้เจอเพื่อนนัดนาน
คนเลยลืมชื่อตัวเอง
วันนี้ขออนุญาตโชว์กลให้ดูหน่อย
ได้เลย
โอเคนะ
ครับผม
นัดปกติเนี่ยเคยเล่นไหมกลไพ่ต้องเคยนะ
ต้องเคย
เคยบ้างใช่ไหมโอเค
บ้าง
กรีดไพ่เป็นไหม
เป็นครับเป็น
เอาแบบว่ากรีดแบบละเอียดเลยนะ
อ่า
ละเอียดเลย
อ่า
ขอดูการกรีดไพ่หน่อยละเอียดเลย โอ้ยโคตรเซียนโคตรเซียนอันนี้นี่ดูนะครับกล้องครับเนี่ยคละเคล้ากันจริงนะคละเคล้ากันจริงโอเคกลที่ฟลุ๊คจะแสดงวันนี้หรือว่าโชว์ให้ดูวันนี้มีชื่อเรียกว่า Oil and Water หรือว่าน้ำกับน้ำมัน
อ่า
จะใช้ไพ่แทนสิ่งนั้น น้ำกับน้ำมันเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราเอามาผสมกันทิ้งไว้สักระยะหนึ่งมันจะแยกตัวออกจากกันได้โอเคไหม
อ่า
บูม close up นะโอเค เดี๋ยวคัดก่อนนะครับเดี๋ยวผู้จะเอาไพ่สีแดงเป็นน้ำแล้วกันดำเป็นน้ำมันจะได้จำกันง่ายๆโอเค โอเคนะ แดงเป็นน้ำดำเป็นน้ำมันนี่แล้วกันปั๊บปั๊บปั๊บ ง่ายๆเลยนะครับอ่ะ แดง3โอเคนะ แล้วก็ ดำ3ใบแล้วกัน ดำ3ใบโอเคง่ายๆดูง่ายๆอย่าไปเครียดดูมายากลเนี่ยเครียดมากใช่ไหมสบายๆ <laughs> นี่นะ
ครับ
คละเขาคละเขา แดงปั๊บ ดำ แดงดำ แดงดำปึ๊บ อีกทีหนึ่ง ดำแดง คละเคล้ากันอยู่โอเคไหม ตามที่บอก เขย่าให้กลมกล่อม ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งมันจะ
มันจะแยกชั้นกัน
ใช่ ดำ ดำ ดำ
เฮ้ย
ดำ ดำ ดำเห็นไหม
อ๋อ
แยกตัวออกจากกัน ทฤษฎีที่ดีย่อมพิสูจน์
ได้
สามอีกทีหนึ่งได้
อ่า
อีกทีหนึ่งนะ
อ่า
สับกันเลยครับแดงดำแดงดำ ปั๊บปั๊บ แป๊บหนึ่งวันหนึ่ง ลืมเขย่าต้องเขย่า
อ๋อโอเคโอเคให้มันเข้ากันให้มันเข้ากันโอเคโอเค
<laughs> ทิ้ง ต่อตัว ทิ้งไปสักระยะหนึ่งปั๊บ
อ่า
โอ้
อ๋อ
ปั๊บอายา
เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
อะไรไงหลักวิทยาศาสตร์เอามาคู่กับมายากลได้แต่เดี๋ยวก่อน
อ่า
ตะกี้กรีดไพ่เองปะ
อ่าใช่ใช่ผมคิดเอง
ทิ้งไม่นานยังเนี่ย
ผมตั้งแต่เริ่มอ่ะ
ไม่มีใครยุ่งเลยเนาะ
ใช่
มาดูกันนะ
เฮ้ยบ้า
จริงๆมาดูกันนะครับ
บ้า
ตรงนี้ทั้งสำรับก็จะกลายเป็น แดงแดงแดงดำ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 หมดเลยแยกตัวออกหมดเลยโอ้
เฮ้ย เฮ้ย บ้าบอ
อันนี้ต้องจัดของ perfect
โอ้
ของเจ๋งๆให้กับเพื่อนขอบคุณมากครับเพื่อน
ยอด
ติดตามได้ที่ไหน 999 Magic ใช่ปะ
อ่าเก้าเก้าเมจิก
ก็ไม่กลนี้อาจารย์ชาลีเป็นคนสอนฟลุกมาตั้งแต่ตอนเด็กๆก็
<laughs>
เอากลับมาเล่นใหม่นะครับไม่ลืมกลนี้นะครับขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ครับ
นะครับ บ๊ายบาย
สุดยอด